สวัสดีครับ อือหือ เป็นไงกันบ้างครับ สมาชิกเพื่อไทยเรานะฮะ ก็รอสักครู่นะ เดี๋ยวผมลองดูถ้าผมเปิดเพลงมันเปิดได้ป่ะไม่รู้นะ อืม อืม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ก็มาพบกันนะครับกับช่องจีจี้ฟาดนะครับ วันนี้นะฮะ ก็อาจจะมาสายหน่อยนะฮะ อืม เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ หาฟังในช่องได้เนาะ พอดีตอนนี้สตรีม
คนไทย
เขาไม่ได้
คือฝันคือหวัง
ให้เรา
ใจเรามันของ
แนบคลิป
ไปด้วยใจไม่วันไม่ถอยถอยทั้งประชาธิปไตยบอกลอยที่อุปสรรคเธอไม่หวั่นเดินไปด้วยกันทุกคืนวันตื่นมาเช้าหัวใจยังสู้เห็นเธอก้าวเดินไปไม่หยุดไม่ใช่แค่หวังแต่คือคนทำเปลี่ยนแปลงโลกให้มันไม่ซ้ำเธอคือลูกสาวของตำนานแต่เธอสร้างเส้นทางของเธอเอง มีแสงไฟในดวงตาเธอมากับศรัทธาเต็มเพดานเสียงของคนที่รอหัวใจของไทยพอแม้พายุยังมาแรงแต่เธอคือแรงแห่งแสงแค่ตรงทางไปตอนนี้โลกลอยเสียงคนไทยกูกองเป็นหนึ่งเธอคือฝันเธอคือหวังใจเราต้องพ้องรวมพลัง
สวัสดีครับ ฟังเพลงกันสักครู่นะ อยู่ในช่องนะ มันเอาขึ้นตอนไลฟ์ไม่ได้ ผมต้องสมัครสมาชิกก่อน
ตื่นมาเช้าหัวใจยังสู้
เดี๋ยวไปจัดการ
เห็นเธอก้าวเดินไปไม่หยุดใจแค่หวังแต่คือคนทำเปลี่ยนแปลงโลกให้มันไม่ซ้ำ
คือตอนแรกว่าจะปล่อยถ้าศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งไม่รับคำร้องอะไรเงี้ย แต่สุดท้าย
เธอคือลูกสาวของตำนานแต่เธอสร้างเส้นทางของเธอเอง
อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันมัน มันมีความอึดอัดอยู่ในในหัวใจผมวันนี้มาก
มีแสงไฟในดวงตาเธอมากับศรัทธาเต็มเพดาน
มันไม่หยุดไปหมดตั้งแต่บ่าย
เสียงของคนที่รอหัวใจของไทยพอแม้พายุยังมาแรงแต่เธอคือแรงแห่งแส
แต่คงจะกลับมา
ง แค่ตรงทางไปต่อในโลกลวยเสียงคนไทยผู้กองเป็นหนึ่งเธอคือฝันเธอคือหวังใจเราต้องพ้องรวมพลัง
อยากให้ทุกคนรวมพลังกันไว้นะสำหรับเพื่อไทยนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราก็ยังเป็นรัฐบาลนะครับ เราก็ยังมี แทนเพื่อไทยเป็นแกนนำท่านแพทองธารก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้นะครับ
เพื่อไทยเพื่อใจทุกชาติ
ภายใต้การนำของ นายกรักษาการอาจจะเป็นพี่อ้วนภูมิธรรม
เธอไม่ยอมแพ้ไทยและได้ที่คนไทยแท้
ได้ยินเสียงเพลงกันไหมครับ
เสียงลมหายใจของแผ่นดินลงไว้ในรอยยิ้มของเธอเดินไปต่อ ด้วยใจที่เชื่อเสมอ
ก็ พอดีไปเจอนะครับช่องไลฟ์สดของ น่าจะเป็นส้มหรือไม่ก็เหลือง ใน TikTok นะครับ
หรือตอนไหนโอ้คุยเสียงคนไทยผู้ป้องเป็นหนึ่ง เธอคือฝันเธอคือหวังใจเราทั้งพ้องรวมพลัง ไปด้วยใจไม่หวั่นไม่ถอยท่องประชาธิปไตยโอบลอยกี่อุปสรรคถ้าไม่หวั่น เดินไปด้วยกันทุกคืนวัน
นะ คลิปอยู่ในช่องนะครับไปดูกันได้ เนี่ย ก็ เนี่ยแหละครับ เรื่องของคำตัดสินเนาะ คือผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ควรจะเลิกใช้วิธีการโหวตนะครับ เจ็ดต่อสองในการ เอ่อขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แสดงว่ามีสอง ที่อยากให้ท่านนายกปฏิบัติหน้าที่ต่อ เจ็ดต่อสองนะครับ ถ้าในหลักการของ นิติศาสตร์เนี่ย ความผิด ข้อสงสัยแม้เพียงข้อเดียว ก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลย นะครับ คือคุณจับ คน ปล่อยคนผิดร้อยคนดีกว่าจับคนถูกคนเดียว ในเคสนี้คือคุณทำให้ เขาเรียกอะไรความน่าเชื่อถือของประเทศไทย เครดิตประเทศไทยลดต่ำลง เอางี้ ห้องส้มหรือห้องเหลืองก็ตามที่เขาดีอกชกตัวดีใจกันตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าเรื่องประเทศสำคัญผมถามจริงๆว่า ถูกยึดไปแล้วบอกส้มไม่ช่วยไม่ช่วงเขาเขากระโดงใช่ครับ นะครับ คือประเทศสำคัญเนี่ย แล้วแล้วตอนที่ท่านอุ๊งอิ๊งไปโทรคุยกับฮุนเซนเนี่ยประเทศไทยเสียอะไรครับ นอกจากความมโนของพวกคุณ ที่บอกว่าเราไปสัมพันธ์นั่นนี่เราไปสัญญานั่นนี่ ซึ่งมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยผมก็เลย ไม่เข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจริงๆสามารถตีตกคำร้องได้เลยเพราะการเจรจาทางการทูตโดยผู้นำประเทศผู้นำรัฐบาลในทางลับไม่นับเป็นการขายชาติไม่นับเป็นภัยความมั่นคงใดๆนั่นคือการดำเนินการตามปกติของนายกรัฐมนตรีคือมันกลายเป็นว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเขาตีความว่านายกรัฐมนตรีไปคุยไปคอมมิตอะไรก็ตามซึ่งเขาไม่ได้คอมมิตเขาไม่ได้สัญญิงสัญญาอะไรเลยมันมีแต่ความมโนคือผมไม่อยากมานั่งเข้าข้างตัวเองหรอกนะว่าเฮ้ยเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเขาหาทางลงให้ม็อบเออม็อบจะได้ไม่มีคือถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันต้องควรชัดๆเลยว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญควรจะบอกว่ามันผิดหรือไม่ผิดไม่ใช่ดึงเชงนึกออกไหมบอกมาเลยผิดไม่ผิดแล้วผิดยังไงความผิดคุณอุ๊งอิ๊งคืออะไรประเทศไทยเสียอะไรหรือยังตอนนี้ประเทศไทยเสียอธิปไตยอะไรหรือยังปราสาทตาเหมือนธมถูกกัมพูชายึดไปหรือยังอย่าอ้างเรื่องเขาพระวิหารมันเกิดในปีสองพันห้าร้อยห้าคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันบ่อนสายตะกูที่มาสร้างบนที่ทับซ้อนน่ะก็เซ็นสร้างกันไปในสมัยคุณประยุทธ์ในสมัยของใครเป็นกลาโหมล่ะเออก็คุณประยุทธ์ป่ะควมกลาโหมด้วยป่ะผลประโยชน์อยู่ตรงนั้นชายแดนอีสานใต้อย่างนั้นน่ะเออไม่พูดสวัสดีครับคุณมาน้อยผมเซ็งกับทิศทางประเทศนะครับเราต้องเจออย่างนี้อีกเท่าไหร่ดังนั้นการแก้รัฐธรรมนูญสำคัญครับการเอาองค์กรอิสระพวกนี้ออกไปขอบเขตอำนาจการพิจารณามันเวอร์วังซะเหลือเกินแล้วเพื่อไทยโดนอย่างนี้มาสองรอบในรอบล่าสุดตอนเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาก็กระเด็นหลุดคุณอุ๊งอิ๊งก็กระเด็นหลุดก็ต้องยอมรับถึงคำว่าชั่วคราวเนี่ยก็ต้องรอดูว่าแล้วเมื่อไหร่จะตัดสินเสร็จตัดสินพรุ่งนี้เลยได้ไหมเออถ้าดึงไปปีนึงนี่คือยังไงอะประเทศไทยเสียโอกาสนะประเทศไทยเสียโอกาสนะครับเออคุณอุ๊งอิ๊งก็เสียโอกาสถูกดองอยู่ปีนึงอะสรุปจะเอายังไงก็บอกมาเลยคุณอุ๊งอิ๊งผิดไม่ผิดอ้าวให้ผิดก็ผิดก็บอกมาว่าผิดมาตราไหนผิดข้อกฎหมายไหนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าหรือยังไงมันคดีอะไรคืออยากรู้ว่าคุณคุณอุ๊งอิ๊งผิดอะไรอืมถูกใช่ครับคือประเทศเสียหายนะนักลงทุนเขาจะมองว่าโอ้โหความน่าเชื่อถือรัฐบาลไทยอยู่ตรงไหนเชื่อไหมว่านานาประเทศอ่ะเขามองว่าอ๋อการไปคุยก็แค่การไปคุยป่ะมันเรื่องปกติมีแต่เหลืองในประเทศนี้แหละที่บอกว่าการไปคุยเนี่ยคือการทำลายชาติเขาบอกว่าคำตัดสินมันถูกต้องเรื่องเรื่องชาติก็สำคัญเรื่องชาติคืออะไรเรื่องชาติก็คือต้องปล่อยรัฐบาลทำหน้าที่ดิเพราะเรื่องนี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยประเทศไทยเสียหายอะไรจากการคุยโทรศัพท์ของท่านอุ๊งอิ๊งกับคุณเซนผมถามจริงๆประเทศไทยเสียหายอะไรครับเราเสียอธิปไตยหรือยังยังเรายังไม่เสียอะไรเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าความเสียหายในเคสนี้ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเกิดจากอะไร นึกออกไหมฮะ อืม พูดแล้วก็นะครับ หงุดหงิดอะ คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมเข้าใจว่า มัน มันเหมือนกับเพื่อไทยเนี่ย โดนบีบโดนกระทำตลอด แล้วอย่างนี้เรา เรา เราจะมีรัฐบาลไปทำไม ถ้ารัฐบาลไม่สามารถโทรคุยเจรจากับใครได้ ถ้า ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดตามรัฐธรรมนูญเนี่ย โอ้แสดงว่าอำนาจของรัฐบาลนี่คือมันจิ๊บจ๊อยมากเลยนะ แม้แต่จะยกหูเจรจากับผู้นำประเทศอื่นยังทำไม่ได้เลย เออ องค์กรอิสระ เก้า คนมีอำนาจเหนือรัฐบาล นี่มันประเทศแบบไหน มันยิ่งกว่ารัฐซ้อนรัฐนะ มันเป็นพีระมิดทับถมกันไปหมด เดี๋ยวไอ้นี่เก่งกว่า เออ แล้วก็อีกเรื่องนึง เรื่องของพรรคภูมิใจไทย จริงๆที่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญตุลาการรัฐธรรมนูญไม่รับไม่ผิดนะ เพราะว่ามันคือเรื่องของการกล่าวหาว่ากกต.ฮั้ว แต่คดีของภูมิใจไทยยังอยู่ในขั้นตอน ดี เอส ไอ นะครับ คดีดำเนินไปนะครับ ต่อไปวิชัยล้างท้ายจะไปของานเขมรกับลาว คือผม ผมไม่ได้กลัวขนาดนั้นหรอกพี่สิทธิตา จี ดี พี จะล้างท้ายไม่ล้างท้ายเนี่ย ผมก็มีการมีงานทำ ผมก็พูดแบบนี้ แต่คนอีกหลายคนที่เขาขาดโอกาสอะ อย่างมันยังมีคนมานั่งพูดว่าแบบ คนกรุงเทพเสียภาษีเยอะกว่าคนต่างจังหวัดอยู่เลยอย่างเงี้ย ในช่องอีกช่องหนึ่งของผม ไอ้พวกนี้เป็นเหลืองเป็นสลิ่มนะครับ ต้องมานั่งพูดกันให้เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ได้บ่งบอกเลยว่าคุณ คุณอุ๊งอิ๊งผิดไม่ผิดนะ แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างพิจารณาคดี เออ ยังไม่ได้ชี้ชัดว่าผิดไม่ผิดด้วยซ้ำนะ ดังนั้นมันเหมือนการเอาใจม็อบอะ ทีนี้ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่อยู่แล้วม็อบยังจะชุมนุมกันไหมผมถามหน่อย ครับ ระบายได้ครับ ระบายได้วันนี้ผมเข้าใจความเศร้าใจผมก็เป็น ผมก็เป็น ก็ผมทำบทเพลงมาให้เนาะ อยู่ในช่องนะ ก็ไปกดให้กำลังใจกันได้นะครับ กดดูกดแชร์กันได้นะครับ สำหรับเพลงของคุณอุ๊งอิ๊งนะ ถือว่าให้กำลังใจแล้วกัน ตอนแรกผมกะจะเปิดถ้าเกิดว่าท่านรอดนะครับ แต่ก็ไม่รอดก็ไม่เป็นไร ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมเซ็งๆเนาะ หลังจากได้ยินข่าวนะ แล้วก็ นั่งทำงานก็ไม่อะไรก็นั่งประชุมนั่งอะไรไป ตอนเย็นก็มาเจอเรื่องราวฝนตกรถติดนะครับ เนี่ยผมโดนฝนเนี่ยผมว่าจะนอนพักนะครับ แต่ก็ขึ้นมาไลฟ์ก่อนสักแป๊บหนึ่ง ถูกต้องวางกรอบหน้าชัดเจนครับ ต้อง ต้องเลิกตัดสินด้วยวิธีการโหวตได้แล้วอ่ะ เออ มันเหมือนคุณเล่น Survivor Game อ่ะ เขาขอโหวตคุณออกอย่างเงี้ย นี่ไม่ใช่ นี่มันคือการทำงาน ถูกพี่ซื้อหวยไม่ถูก แต่ว่า <chuckles> นะ ซื้อหวยไม่ถูกอ่ะ ถูกครับ ใช่ กำลังแก้ปัญหาแล้วคุณ คุณคำตัดสินเนี้ยมันเข้าทางกัมพูชานะ มันไม่ได้ช่วย มันไม่ได้ช่วยอะไรม็อบเลยนะ ม็อบมันจะเป็นยังไงไม่สำคัญหรอก แต่ว่าการที่เราต้องหลุดจากตำแหน่งนายกนี่มันเข้าทางกัมพูชาเลยนะ เจ็ดสอง ใช่ไหมครับ หวยหรืออะไรครับพี่ พี่เจริญ ผมไม่ถูกสักรางวัลเลย อุตส่าห์ให้ ChatGPT ช่วยเก็งรางวัล วันนี้อ่ะไม่ใช่วันของเราเจอกันใหม่โอกาสหน้า เกลี้ยงเลย ห้าใบ ไม่ถูกสักใบ ซื้อในแอปนะ เขาตั้งธงไว้แบบนี้ค่ะ อันนั้นผมไม่มีปัญหาหรอกครับ ตั้งธงไว้แบบนี้ แต่ว่าผมพูดตรงนะ ผมไล่เรียงให้ฟังอย่างนี้ว่า ถ้าไม่มีคลิปเสียงอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรป่ะ อันนี้ไล่ทีละเรื่องนะ เหมือนตอนคุณเศรษฐา นั่นก็คือการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานป่ะ ตลอดการเป็นนายกท่านเศรษฐาไม่มีเรื่องเลยป่ะ จนมาแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน ใช่ไหมครับ อ่า ถ้า ถ้าใช่ก็พิมพ์ตอบโต้ผมหน่อยแล้วกัน ถูกไหม เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ท่านนายกไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย ท่านก็ทำงานปกติมาจนมีคลิปเสียง ซึ่งคลิปเสียงมันคือการเจรจาของนายกรัฐมนตรีระดับผู้นำประเทศเจรจาในทางลับ คนที่เอาเสียงมาเผยแพร่ต่างหากแหละที่ควรโดนประณาม คุณจะบอกว่า เอ้ย เนี่ยถ้าไม่มีเสียงป่านนี้เราเสียประเทศไปแล้ว เสียยังไงวะ เสียยังไง ตั้งแต่เสียงออกมาจนคุณอุ๊งอิ๊งโดนอยู่แบบหน้าที่เนี่ย เราเสียประเทศไปยัง เออ เราเสียประเทศไปยัง ผมก็ไม่เห็นว่าการที่ให้คุณอุ๊งอิ๊งอยู่แบบหน้าที่อ่ะ มันจะทำให้เขมรเขา เขายอมแพ้หรืออะไรเลย เขากลับได้ใจอีก นี่เขายิ่งออกมาออกข่าวว่าเขา เขาโดนไทยกดขี่ข่มเหงต่างๆนานา เนี่ยครับ คือมันเป็นเรื่องที่ผม ผมฟังแล้วผมก็ โอ้โห คือ คือคุณเข้าทางกัมพูชาหมดเลยอะ คุณทำแบบนี้มันเกิดสุญญากาศทางการเมืองดีเท่าไหร่ แม่งไม่บีบให้ยุบสภาหรือกระทั่งมีการรัฐประหาร คือถ้าคุณจะทำขนาดนั้นเนี่ย ผมว่าคุณถือสัญชาติกัมพูชาไปด้วยเลยดีกว่า นึกออกไหมฮะ ว่ามัน มัน มันเลวร้ายมากอะ มันเลวร้ายมากกับ กับการที่คุณเดินเกมตามกัมพูชาเว้ย คุณทำในสิ่งที่กัมพูชาอยากได้คือเปลี่ยนตัวนายก ซึ่งเมื่อมันจะเปลี่ยนเป็นอนุทินหรือเปลี่ยนใครสมมุตินะว่ามันมีการโหวตแข่งอะ คนที่ยิ้มคือกัมพูชานะครับ ถ้าอนุทินได้เป็นน่ะ เพราะเขามีบ่อนสายตะกู เขามีผลประโยชน์กันอยู่ เขากระโดง หัวสวทุกอย่าง คุณชอบประเทศแบบนั้นใช่ไหม คุณชอบประเทศแบบมีปัญหาใช่ไหม คืออย่างเงี้ยครับ ยุบสภาเนี่ย ผมขออย่างเดียวอะ ของบประมาณ หกเก้า ผ่านแล้วกัน แล้วถ้าอยากยุบก็คือยุบอะ เพราะประมาณ หกเก้า ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ถ้ายุบสภาก่อนเนี่ย ประเทศเสียหายเลยนะ อย่างน้อยถ้าจะเล่นเกมกันน่ะ ก็เอาเหอะ สงสารประเทศบ้างนะครับ อืม คือเพื่อไทยมาเพื่อทำงานอะ เพื่อไทยมาเพื่อสร้างเศรษฐกิจอะ แต่โดนถ่วง อืม เขา เขา เขาคิดว่าเขาช่วยชาตินะ ช่วยชาติกัมพูชาสิ การทำแบบนี้มันเท่ากับช่วยกัมพูชานะครับ นะ ให้กัมพูชาได้เปรียบ อืม ตลกอะ เขา เขาไม่แคร์เลยนะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เก้า คนเนี่ย เขา เขาไม่แคร์ว่าเขา เขาจะกินอิ่มนอนหลับไหม คำตัดสินเขามันจะทำให้เขานอนหลับไหม มันจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตไหม อืม ผมว่าไม่ทำอะไรหรอก เขาหรอก เขาทำไปก็เท่านั้น แต่ถามเขาเถอะว่าเขา เขาสำนึกไหมว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้ประเทศขาดโอกาส อาจจะไม่สำนึกเพราะเขามีเงินเดือน มีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว เขาไม่ได้สนใจ คนไทยหัวใจเขมร ตุลาการหัวใจเขมรไหม ดูน่าจะใช่นะ คนพวกนี้ไม่ใช่ศาลนะครับ เป็นแค่ตุลาการ นั่นดิครับพี่สงวนศักดิ์ คืออย่างเงี้ยมัน มันเข้าทางกัมพูชาล้วนๆนะ จริงๆเรื่องเนี้ยเลื่อนไปก่อนก็ได้ จนกว่าสถานการณ์การเมือง การ การกัมพูชาต่างประเทศจะคลี่คลาย แต่อย่างเงี้ยทำเหมือนเอาใจกัมพูชา ทะเลาะกันใช่ไหม กูปลดนายกให้ ตลกอ่ะ มันวนอยู่ในอ่างทองคำ มันอ่างทองคำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยพี่ หรือมันกระโถนฉี่ก็ไม่รู้เนี่ย อืม ไม่ได้ด้อยค่าประเทศเมื่อ เมื่อเพื่อไทยโดนเล่นนะ จริงๆเรื่องพวกเนี้ย มัน มัน มันอยู่ มันอยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลาแหละว่า เฮ้ย เพื่อไทย เพื่อไทยทำไมยอมให้เกิดเรื่องอย่างนี้กับ กับแคนดิเดตตัวเองถึงสองครั้ง อีกคนเป็นถึงลูกสาวคุณทักษิณ หรือมันคือทางลงที่ดีที่สุดแล้วในการจะฟอกให้ว่า เออ เดี๋ยวไม่รับคำร้อง ผมพูดจริงถ้าเกิดรับคำร้องแล้วถูกตัดสิทธิ์มาเหมือนคุณเศรษฐาเนี่ย โอ้โห เกมนี้ผมว่าคุณทักษิณกลับดูไบไปเถอะ จริงๆพาครอบครัว ก็นั่นดิพี่ซากุระคือ คือเงินมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ศาลรัฐธรรมนูญนี่รับเงินกัมพูชาหรือเปล่าผมไม่ทราบผมพูดจริง เออ คือ คือมันได้อย่างใจอะ มัน มันไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เรื่องประเทศนะครับ การให้คุณอุ๊งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่เรื่องของประเทศอะไรเลย มันคือเรื่องของการเมืองล้วนๆ การเมือง การเมืองต่างประเทศด้วย การเมืองที่โดนฮุนเซนมันปั่นหัวด้วย แล้วสุดท้ายมันก็ได้อย่างที่มันต้องการ เออ ตลกไหมคุณว่า คุณว่าตลกไหม ผมตาจะปิดอีกแล้วอะ วันนี้ วันนี้ผมโดนฝนด้วย ประเทศไม่เดินหน้าครับ ประเทศไม่เดินหน้าเลย วันนี้ผมอาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะ องค์กรอิสระไทยหัวใจเขมร ใช่ครับ ใช่จริงๆ คือเรา เราอยู่ท่ามกลางคนที่ทำให้เขมรได้ประโยชน์ เอาทีบีไปประเคนให้เขานะครับ เอา เขาเรียกอะไรอะ คือรับ รับข่าวเขามา แล้วคุณก็ เอา เอาสิ่งที่เขาต้องการกลับไปให้เขาอะ เช่น ประเทศไทยไม่มีนายกนะครับ ตอนนี้มีแต่นายกรักษาการอย่างเงี้ย เข้าทางเขาเลยอะ ถึงบอกว่าเข้าทางเขาเลยอะนะครับ เป็นกำลังใจให้นายกอุ๊งอิ๊งครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอสัก สามสิบ นาทีแล้วกันนะ ขออภัยจริงๆว่าเหนื่อยครับ วันนี้ฝนตกรถติดแล้วก็ คือขึ้นมาเพื่อฮีลใจแหละครับ ซึ่งผมเองก็ ก็หนักอยู่เหมือนกัน ก็ อารมณ์หงุดหงิดเลยล่ะ ก็มีบทเพลงนะครับ มีบทเพลงให้ฮีลใจกันนะ สำหรับแฟนๆของพรรคเพื่อไทย เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยกันทุกคนไม่ได้ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้เรา ขอให้เราสู้นะครับ ขอให้เรา เขาเรียกอะไรอะ ผ่านมันไป มันเป็นอีกคลื่นมรสุมที่เพื่อไทยต้องเจอ ก็ยังมองว่าเพื่อไทยอยู่สมูทมาได้ สอง ปี อ่ะ มีตะกุกตะกักตอนคุณเศรษฐาแหละ อืม จริงจริง ผม ผมก็พูดแบบนี้คือ คือสุดท้ายมัน ครับ ให้ ให้กำลังใจพี่เจริญเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับพี่เจริญ ขอบคุณมากๆครับ คือสุดท้ายอะ เอาไปบริหารกันให้สาแก่ใจเลย แปดเก้า ปีอะนะครับ คือสุดท้ายขอเพื่อไทยกลับมาให้ช่วยบริหารประเทศแล้วทำกับเพื่อไทยอย่างนี้เหรอ ทำกับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยอย่างนี้เหรอ เออ ผมว่าอย่างเงี้ยเพื่อไทยอย่าไปสนใจเลยนะครับ ให้มันติดชึ่งบริหารกันอยู่ในประเทศอะ เฮ้ยผมไม่ตายไปหรอกนะ ผม ผมอยู่ได้ ผมทำมาหากินได้ ส่วนใครที่มันต้องการให้คุณทักษิณช่วยแล้วมันทำแบบเนี้ย ผมคิดว่าปล่อยมันไปเถอะนะ ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คุณมานอยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆสมาชิก บอกว่าเหลืองในออฟฟิศนี่ดีใจกันใหญ่นะครับ เออ ถูก ถูกสังคมเลย เพราะคนดีท้อแท้ส่วนหนึ่งด้วยพี่ จริงๆ มันก็น่าท้อแท้นะ ก็ตามนั้นแหละพี่ซากุระ ก็มันไม่เข็ด มีการบอกบริหารยังไงให้คนนึกถึงประยุทธ์ มึงแค่เกลียดทักษิณ มึงไม่ได้ว่าเขาบริหารแย่ มึงแค่เกลียดทักษิณ จริงๆ แค่นั้นเองครับ คุณแค่เกลียดคุณทักษิณน่ะ น่าเบื่อครับ น่าเบื่อ กับตุลาการ ใช้คำว่าตุลาการ พวกนี้ไม่ใช่ศาลนะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เป็นแค่กลุ่มคนที่มีอำนาจล้นโลก ล้นประเทศ อย่างนี้ดีกว่า สั่งหยุดประมุขฝ่ายบริหารได้นะครับ ผมไม่ท้อหรอก ถึงเวลาผม ผมขออย่างเดียวว่า ถ้าจะยุบสภา ขอให้งบประมาณ หกเก้า ผ่าน แล้วยุบสภาก็ได้ ผมก็จะออกไปเลือกเพื่อไทยสองใบ ก็จะเลือกมันอยู่นั่น เออ เลือกจนกว่ามันจะไม่มีเพื่อไทยให้เลือก เออ ถ้า ถ้ามึงจะเอาเพื่อไทยไป มึงก็ เขาก็ต้องสร้างพรรคใหม่มา กูก็จะเลือกอีก อะไรก็ได้ที่มันอยู่กับเพื่อไทย กูก็จะเลือกนะครับ อืม เพื่อไทยเท่านั้นครับ เพื่อไทยเท่านั้นนะครับ เราเป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งในเรื่องการให้กำลังใจนะ แต่ก็ คืออยากให้เชื่อมั่นในเพื่อไทยอะนะครับว่า มันจะต้องมีอะไรดีๆกลับมา ก็เนี่ย ไอ้เรื่องของการไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมก็มองว่าก็ให้ทหาร confirm แหละว่าคุณจะอยู่ข้างไหนกันแน่นะครับ อยู่ข้างประเทศจริงๆไหม หรืออยู่ข้างกลุ่มอนุรักษ์นิยมตกขอบแบบนั้นนะครับ อาจารย์ไม้ล่มนี้เขามีซิงเกิลใหม่ไง ผมก็เลยต้องออกซิงเกิลมาแข่งอาจารย์ไม้ล่มนะ อืม คือปัญหามันไม่ใช่พวกสลิ่มที่มาเย้ยวๆประท้วงด้วย มันเป็นหาพวกสลิ่มที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ย สลิ่มที่มันเกลียดทักษิณแล้วมันก็ตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้อะ จริงๆเรื่องนี้มันไม่รับคำร้องยังได้เลยอะ คำร้องแม่งงี่เง่ามากอะ เพราะคลิปเสียงเนี่ยมันจะไม่ถูกเปิดเผยมาเลยเว้ย เออ เพราะมันคุยกันทางลับไง คุยกันทางลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำกันทั่วโลก ทุกประเทศ ไม่มีใครมานั่งแอบอัดหรอกนะครับ แล้วสุดท้ายมันสื่อกระพือกันออกมา ส่งให้สื่อ สื่อไทยควรจะประณามด้วยซ้ำ ไม่ประณามกลับเอาข่าวนี้มาแล้วก็มาเล่นนายก เออ คุณว่ามันบ้าปะล่ะ สื่อประเทศนี้มันบ้าปะล่ะ ครับ ปีจะศูนย์กลางเพื่อไทยสองใบครับ เพื่อไทยครับ เพื่อไทย อืม เนี่ยครับ มันขัดขวางจริงๆอ่ะ ผลประโยชน์เราเตะชามข้าวหมา หมาตัวนี้แม่งเสือกมีพวกอะไร เออ เสือกเป็นหมาของคนใหญ่คนโตเขาก็จ้างมาจับนะ อืม นะ สื่อนี่ตัวดีจริงๆครับ ในการปั่น เนี่ยสรุปให้ฟังแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็จะลงละ เรื่องเนี้ย ก็คิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าเพื่อไทย เพื่อไทยยอมถอย เอาคุณอุ๊งอิ๊งไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งคาดว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะมาไม้นี้ แบ็กอัพไว้ ซึ่งแบบ ผม ผมเสียศรัทธานะ ผมอยากให้เพื่อไทยสู้กว่านี้กับพวกเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่สู้นะครับ เนาะ ส่วนเรื่องของ เอ่อ ตัวที่ศาลยกคำร้องตุลาการยกคำร้องหัวสวเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคดีสิ้นสุดนะครับ มันแค่ปฏิเสธคำร้องยกคำร้องที่ว่าตำรวจภูธรนะครับ เอ่อ ขายเก้าอี้ให้เช่าให้กับ เอ่อ เอ้ย ผมพูดเรื่องอะไรวะ เบลอจัดแล้วอะ เดี๋ยวนะ ตั้งสติแป๊บนึง ง่วงมาก ง่วงมากนะครับ เหนื่อยวันนี้ เหนื่อยหลายอย่าง เดี๋ยวดูก่อนนะ ม็อบจะยกระดับกันดี ยกระดับอะไรอ่ะ ก็นายกหมด หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วอ่ะ ใช่ครับ สื่อได้ค่าจ้างจากเขมรหรือเปล่านะครับ ปัญหาอยู่ที่รัฐธรรมนูญถูกครับ เพื่อไทยเท่านั้นครับ อ่ะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไทยเท่านั้น ผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาใหม่ ขอวันนี้พักผ่อนก่อนนะครับ ตาจะปิดแล้ว แล้วก็เหนื่อยจริงๆ แต่เหนื่อยเรื่องงานเนาะ เอ่อ เหนื่อยเรื่องงานกับรถติด แต่ถามว่าเหตุการณ์วันนี้ ผมสรุปอีกรอบก่อนลงแล้วกัน ก็คือว่าเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะโหวตเลือกนายกคนใหม่หรือเปล่า หรือก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่สามเดือน ใช่ไหม มันก็เหมือนตอนคุณประยุทธ์อะ เราไม่โหวตใหม่นะ เราก็ไม่โหวตใหม่ ก็ค้างคากันอยู่อย่างเงี้ย ก็ ก็ว่ากันไป เออ แล้วก็รีบตัดสินมาแล้วกันนะ สำหรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เอา จะเอาผิดยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องของที่บอกว่าไม่รับคำร้องเรื่องหัวสวเนี่ย ต้องบอกว่ามันคือการที่เขาไม่รับคำร้องกรณีกกต.หัวช่วยสวสีน้ำเงิน ซึ่งในความเป็นจริง ดี เอส ไอ เขาขับเคลื่อนอยู่นะ ยังไงคดีนี้ก็ คดีนี้น้ำเงินก็ไม่น่ารอดก็ต้องสู้กันต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ฝากบทเพลงแพทองธารไปต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ